5 คุณประโยชน์เครื่อง iteracare และ 5 วิธีในการทำตลาด อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2024 คุณรู้จักใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่บ้างไหมครับ ถ้าคุณรู้จักคลิปวิดีโอตัวนี้เหมาะกับคุณและเขามากที่สุดเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายคนนี้ครับ คุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ชายที่อัจฉริยะที่สุดบนโลกใบนี้ เขาได้กล่าวไว้เมื่อก่อนปี 1955 ครับ ว่าอนาคตของการรักษาจะมาในรูปแบบของคลื่นความถี่ ในปี 2004 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันก็ได้ค้นพบคลื่นความถี่ที่เรียกว่าเทราเฮิรตซ์ครับ มันเป็นคลื่นที่อยู่ตรงกลางระหว่างคลื่นไมโครเวฟกับคลื่นอินฟราเรดและมีความถี่เดียวกันกับร่างกายมนุษย์ ในปี 2014 ครับ นักวิทยาศาสตร์ชาวจีน สามารถประดิษฐ์เครื่องสร้างเทราเฮิรตซ์เป็นเครื่องแรกบนโลกใบนี้ และในปี 2021 ครับ บริษัท Price International ก็ได้เป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่อง iteracare ไปทั่วโลกครับ เมื่อคลื่นตัวนี้เข้ามาสู่ร่างกายของเราครับ มันได้เกิดคุณประโยชน์ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ครับ คลื่นตัวนี้จะเข้าไปเขย่าเซลล์ในร่างกายของเราเป็นล้านล้านครั้งต่อวินาทีทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้น active ขึ้นครับ ข้อที่ 2 ครับ คลื่นตัวนี้ยังไปช่วยกระตุ้นน้ำในร่างกายของเราระบบเลือดต่อมน้ำเหลืองต่างๆ ให้มันไหลเวียนดียิ่งขึ้น ช่วยทำให้น้ำเหล่านี้มีออกซิเจนมากขึ้นครับ ข้อที่ 3 ครับคลื่นตัวนี้ยังช่วยทำให้กระดูกร้อนขึ้นด้วยครับ ช่วยลดอาการบวมตามข้อต่อต่างๆของร่างกายครับ ข้อที่ 4 เลยครับไฮไลท์มากๆ เขาช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดคอ บ่าไหล่ 15 นาทีรู้เรื่องครับ และข้อสุดท้ายครับ ช่วยลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยได้ด้วย หลักการจะคล้ายกับอุโมงค์ที่ผู้หญิงเอาหน้าเข้าไปครับ อันนั้นเป็นคลื่นอัลตราซาวด์อ่อนๆของเราเป็นคลื่นเทราเฮิรตซ์ปลอดภัยกว่า แต่ลงลึกถึงผิวได้มากกว่าครับ และนี่คือตัวอย่างผลลัพธ์การใช้สินค้าเครื่อง iteracare ของเราครับ อย่างเคสนี้นะครับ อยากผมหนาทำยังไง อย่างเคสนี้ครับ น้องแววประกายจากสปป.ลาว ก่อนหน้านี้เธอมีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบเต็มใบหน้าเลยนะครับ เวลาเธอไปข้างนอกไปพบปะผู้คนเนี่ย เธอก็ต้องใส่หน้ากากสวมไว้ด้วยครับ เพราะว่าอายครับที่มีสิวอักเสบ แต่ที่ซ้ำร้ายก็คือลูกชายสุดที่รักของเธอแสดงอาการรังเกียจครับไม่กล้าหอมแก้มเธอ หลังจากที่เธอตัดสินใจทดลองใช้เครื่อง iteracare เพียงแค่ 1 เดือนนะครับ อาการอักเสบของสิวเนี่ยก็ค่อยๆลดลง 2 เดือน 3 เดือนนะครับ รอยดำๆก็เริ่มจางลงอย่างเห็นได้ชัดครับ กลายเป็นว่าทุกวันนี้ลูกชายของเธอหอมแก้มทุกเช้าเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามครับ แต่มันคือการคืนความมั่นใจให้กับคนเป็นแม่ ให้กับคนเป็นภรรยา เคสนี้ครับ ปวดเข่ามาก เดินได้ 3 ก้าวก็จะล้มแล้วนะครับ หลังจากที่เป่าด้วยเครื่อง iteracare ของเราเพียงแค่ 30 นาทีครับ เป็นยังไงไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผม สุดยอดมากๆครับ ลืมไม้เท้าไปเลยครับ หรืออย่างเคสนี้นะครับ คุณเพนจากยโสธรเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหลังจากฉีดวัคซีนโควิด จากที่ตอนแรกนะครับ เธอยกแขนยกขาไม่ได้เลย เธอบอกไม่มีความรู้สึกเลยครับ หลังเป่าเพียงแค่ 15 นาทีครับ เธอสามารถยกแขนได้ ยกขาได้ น้ำตาแห่งความดีใจก็ไหลออกมาทันที เคสนี้ไฮไลท์มากๆเลยนะครับ พี่สุพัฒน์ครับ เป็นทนายความจากพัทลุง เขาเป็นน้องชายของพี่เนตรทิพย์ที่เป็นพยาบาลครับผม หลังจากที่พี่เนตรทิพย์ทราบข่าวว่าน้องชายแท้ๆของตัวเองเนี่ยเป็นเส้นเลือดในสมองแตก ตัดสินใจครับ ย้ายน้องชายมาอยู่ที่กรุงเทพเลย เตรียมเตียง เตรียมรถเข็นไว้พร้อมเรียบร้อย คุณหมอบอกว่าทำใจนะ 6 เดือนนี้เขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องทานอาหารทางสายยาง ต้องใส่ผ้าอ้อมของผู้ใหญ่ แต่แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับ เมื่อพี่เนตรทิพย์ได้นำเครื่อง iteracare ไปเป่าให้กับน้องชายของตัวเอง วันละ 2 ครั้งเช้าแล้วก็เย็นก่อนนอน เพียงแค่ 3 วันนะครับ เขาสามารถเริ่มตักข้าวทานเองได้ 10 วันครับ สามารถเดินเองได้ กวาดพื้นเองได้ 30 วันครับ สามารถไปวิ่งออกกำลังกายได้ นอกจากเคสเหล่านี้แล้วเรายังมีเคสผลลัพธ์อีกเยอะแยะมากมายจากทั่วทุกมุมโลกครับ ทุกท่านสามารถเข้าไป search ดูในกลุ่ม Facebook กลุ่มนี้ได้เลยครับผม สำหรับตัวผมเองนั้นตอนแรกพูดตามตรงครับ ผมไม่เชื่อเลยครับ ผมรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้ทำไมมันดูโอเวอร์จังเลย แต่ก็ตัดสินใจครับ ซื้อมาทดลองใช้ 1 เครื่อง ปรากฏผมนำเครื่องคลาสสิกนะครับ กลับไปที่บ้าน และไปทดลองเป่าหลังให้กับคุณพ่อ คุณพ่อผมหลังยอกครับ เพิ่งยกต้นไม้มา หลังเป่า 15 นาที คุณพ่อบอกว่าเบาขึ้นนะลูก ผมได้นำเครื่องนี้ไปทดลองเป่าคุณแม่ครับ คุณแม่เนี่ยเป็นภูมิแพ้จะจามตอนเช้าๆเนี่ยฮัดเชยแบบดังมากครับ 5-6 ครั้งปลุกคนทั้งบ้านเลย หลังเป่าจมูกและคอคุณแม่เพียงแค่ 15 นาที คุณแม่บอก โล่งขึ้นนะบอล หลังจากนั้นผมก็ไปเป่าน้องสาวครับ น้องสาวเนี่ยทำงานธนาคารนะครับ จะต้องคอยนับเงินลูกค้าทำท่าเนี้ยตลอดเวลา จนกลายเป็น ไหล่ติดนะครับ ไม่สามารถยกแขนได้สุดยกได้แค่นี้ แล้วก็นอนตะแคงขวาไม่ได้ เธอต้องไปทำกายภาพบำบัดทุกๆสัปดาห์ หลังใช้เครื่องเป็นเวลา 15 นาทีนะครับ น้องสาวผมสามารถยกแขนได้สุดเลย นอนตะแคงได้ด้วย น้องสาวผมบอกว่าพี่บอลเครื่องราคาเท่าไหร่ขอซื้อเลย 1 เครื่อง ไม่กี่วันต่อมานะครับ คุณแม่แล้วก็น้องสาวของผมเนี่ยสามารถเอาเครื่องนี้ไปแนะนำคนอื่น แล้วก็ขายสินค้าได้ด้วยครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เข้าไปที่ออฟฟิศที่เดอะสตรีทรัชดา เพื่อจะไปสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม และผมก็ได้ไปเจอกับคุณหมอเยอะแยะมากมายหลายท่านเลยนะครับ ที่นำเครื่องนี้ไปใช้ดูแลผู้ป่วย อย่างท่านนี้นะครับ ดร.นกนวรัตน์ ท่านเป็นเจ้าของคลินิกความงามที่เชียงใหม่ถึง 5 สาขาครับ ท่านได้นำเครื่องนี้มาเป่าที่หน้าคนไข้ คิดคอร์สละ 12,000 บาท ทำได้ 10 ครั้ง หรืออย่างท่านนี้ครับแพทย์แผนไทยประยุกต์คุณหมอเบนซ์สุพนัทเจ้าของคลินิกกายภาพบำบัดกันตนานวดดึงดัดจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีผู้ติดตามใน TikTok ถึง 200,000 คนเลยนะครับ ท่านก็ได้นำเครื่อง iteracare ตัวนี้นะครับไปเป่าควบคู่กับการนวดกับการฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วด้วย ท่านนี้ครับดร.ณัฐยาลุตครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมอง เป็นคุณหมอจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับท่านก็นำเครื่องนี้มาใช้ในการดูแลคนไข้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันครับเรามีคุณหมอนับร้อยชีวิตจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับที่นำเครื่องนี้มาใช้ในการดูแลคนไข้ครับ พอผมเห็นแบบนี้นะครับผมรู้เลยว่าสินค้าดีจริงแน่นอนครับไม่งั้นคุณหมอไหนหลายคนก็คงไม่นำมาใช้ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเข้ามาศึกษาในเรื่องของวิธีการทำตลาด สำหรับวิธีการทำตลาดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 วิธีดังต่อไปนี้ 1 ก็คือปล่อยเช่าเครื่องครับอย่างตอนผมเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับผมก็ตัดสินใจซื้อรุ่นคลาสสิกมาเนี่ย10 เครื่องเลย แล้วผมก็ไปปล่อยเช่าครับปรากฏผมปล่อยเช่าได้ทั้งหมด 8 คน ผมปล่อยเช่าเดือนละ 2,000 บาท 7 เดือนก็คืนทุนแล้วครับ 1 ปีกำไรเครื่องละ 10,000 บาท คือวันนี้นะครับแค่ท่านลงทุนครั้งเดียว เครื่องเดียว ท่านใช้ได้กับคนทั้งครอบครัวเนี่ยท่านก็คุ้มมากอยู่แล้วครับ แต่เมื่อท่านใช้แล้วดีปุ๊บท่านสามารถเอาเครื่องนี้ไปปล่อยเช่าต่อได้ เดือนละ 2,000 บาท เดือนละ 2,000 บาท 7 เดือนคืนทุน เพราะฉะนั้นไม่มีใครขาดทุนแน่นอนครับ แล้วถ้าภายใน 1 ปีนะครับ เครื่องมีปัญหาบริษัทการันตีครับ ซ่อมให้ฟรีแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยสุดยอดไปเลยครับ โมเดลที่ 2 ครับก็คือเป่าบรรเทาอาการปวดออฟฟิศซินโดรมเป็นรายชั่วโมงครับ300 บาทถึง 3,000 บาท ทีมงานผมที่อยู่ในสปป.ลาวนะครับ เธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟ เธอก็ทำป้ายไว้หน้าร้านครับ เขียนว่ารับเป่าบรรเทาออฟฟิศซินโดรมลดอักเสบปวดคอบ่าไหล่เธอคิดชั่วโมงละ 300 บาทครับ วันหนึ่งมีลูกค้าเข้าร้านสัก 3-4 คนก็ happy แล้วครับ หรือเจ้าของร้านสปานะครับที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ เคสนั้นนะครับนำไปเป่าฝรั่งคิดชั่วโมงละ 99 ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ฝรั่งหลายคนมาซ้ำ 5-6 รอบเลย โมเดลที่ 3 ครับก็คือการเปิดศูนย์ประจำจังหวัดประจำแขวงครับ หรือที่เราเรียกว่า Price Wellbeing Gallery นะครับ ตัวย่อก็คือ PWG ครับผม วันนี้ท่านวางเงินประกันกับบริษัท 10,000 ดอลลาร์ บริษัทนะครับให้สินค้าท่านมาสต็อกประมาณ 20,000 ดอลลาร์ แล้วทุกเครื่องที่ท่านจัดจำหน่ายได้ ท่านได้ค่าคอมเครื่องละ 9% เครื่องละ 9% ครับ สมมุติท่านเปิดไป 3 ปี 5 ปี ท่านอยากจะปิดศูนย์ ท่านคืนเครื่องสต็อกให้กับบริษัท บริษัทก็คืนเงินประกันให้กับท่านครับ ไม่เสียอะไรครับ win-win ด้วยกันทั้งคู่ ปัจจุบันนะครับเรามีศูนย์แบบนี้ทั่วโลกมากกว่า 150 ศูนย์ใน 75 ประเทศครับ โมเดลที่ 4 ครับก็คือใช้โซเชียลมีเดียนั่นเองครับ เวลาท่านไปทำการเป่าบรรเทาอาการปวดให้กับใคร ท่านก็อาจจะอัดคลิปวิดีโอไว้หน่อย แล้วก็เอาไปลงในแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG ซึ่งมันมีเทคนิคบางอย่างอยู่ครับ ว่าโพสต์ยังไงทำคอนเทนต์ยังไงให้คนสนใจ อย่างตัวผมเองเนี่ยขายทาง Facebook ส่วนตัวไปแล้วมากกว่า 50 เครื่อง โดยที่ไม่ต้องยิง ad โฆษณา ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับ Facebook เลยแม้แต่บาทเดียว อยากรู้ไหมครับว่าผมทำยังไง ถ้าอยากรู้รีบมาทำตลาดด้วยกันสิครับ และโมเดลสุดท้ายโมเดลที่ 5 ครับ ก็คือการสร้างตัวแทนจำหน่ายขยายเครือข่ายไปทั่วโลก ซึ่งเป็นโมเดลที่ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันสามารถช่วยสร้าง Passive Income ให้กับท่านได้ ปัจจุบันครับผมสร้างตัวแทนจำหน่ายมา 1 ปีกว่าๆ มีสมาชิกมากกว่า 800 คนใน 10 ประเทศทั่วโลก ผมมีทีมที่ได้รายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับ ที่ประเทศไทย 2 รหัส ที่อเมริกา 3 รหัส ที่ออสเตรเลีย 5 รหัส ที่สปป.ลาวเป็น 10 รหัสเลยครับ ถ้าคุณตัดสินใจอยากเป็นลูกค้า ผมแนะนำครับเครื่องรุ่นคลาสสิกตัวสีแดงของเรา สามารถใช้เองที่บ้านกับคนในครอบครัวได้ ระยะเวลาการใช้ติดต่อกัน 30-40 นาที พักให้เครื่องเย็นลง แล้วก็กลับมาใช้ต่อได้ครับ อายุการใช้งาน 3-5 ปี ท่านใช้กับคนในครอบครัวใช้ดีแล้ว ท่านเอาไปปล่อยเช่าต่อได้เลยครับสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากทำการตลาดด้วยกัน อยากมาร่วมทีมด้วยกัน ผมแนะนำครับรุ่นพรีเมียมครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 1-2 ชั่วโมงเลยนะครับ มันลึกกว่า มันหนักกว่าครับ มันไปถึงกระดูกมากกว่า เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แล้วก็ได้คอมมิชชั่นมากกว่าเดิมด้วย รุ่นสุดท้ายครับ รุ่นโปรครับ เหมาะกับคุณหมอที่เปิดคลินิก คนที่จะไปเปิดเป็นศูนย์ในการช่วยดูแลคนไข้ รุ่นนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 4-6 ชั่วโมงครับ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ เครื่องแรงมากๆ แล้วก็ยังมีระบบที่เป็นลมเย็นแล้วก็ลมร้อนด้วยครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวไพรทีม Minimal ครับ รีบติดต่อกับผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอตัวนี้ให้กับท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ